ในตอนนี้เราจะมาดูวิธีการ remove หรือว่าเอาเงาสะท้อนที่เวลาเราถ่ายภาพผ่านกระจก อย่างเช่นพวกภาพที่เห็นตรงนี้เนี่ยออกไปนะครับ โดยใช้ฟีเจอร์ใหม่ในตัว Adobe Camera Raw เริ่มต้นจากเป็นภาพนี้ละกันนะครับ ให้เราคลิกอันนี้อยู่ใน Adobe Bridge นะครับลืมบอกไปจะอยู่ใน Photoshop ก็ได้ แต่อันนี้เราใช้ Adobe Bridge แล้วก็ Open in Camera Raw ตัว Camera Raw จะเปิดขึ้นมา แต่ตอนนี้เราจะยังใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะยังไม่มีไอ้ tool ตรงนี้อยู่ ให้เราคลิกที่ตรงนี้ครับ ฟันเฟือง แล้วก็ไปที่ Technology Preview เลือก New AI Feature and Setting Panel กดโอเค จากนั้นกด Done ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ปิด Adobe Bridge ต้องปิดนะครับ แล้วเปิดใหม่ถึงจะมองเห็น ไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ โอเค พอเปิดมาแล้วเหมือนเดิม คลิกเมาส์ขวา Open in Camera Raw แล้วก็ไปที่ตัว Remove Tool ตรงนี้ที่เป็นรูปยางลบ กดปุ๊บ เราจะเห็นตัวนี้ขึ้นมาครับ Distraction Removal เห็นไหม ตอนแรกมันจะไม่มีนะ ทีนี้ไม่มีอะไรเลย ก็คือกด Reflection ตรงนี้ไป เอาอะไรออกไป แต่นี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการทำงานของ AI นะ มันจะวิ่งไปที่ Adobe แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมา แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นมันมี distraction removal มี reflection ขึ้นมาแล้ว ต่อไปคิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นตามมาด้วย แล้วก็อันเนี้ยน่าจะไปอยู่ใน Lightroom ด้วย เดี๋ยวสักพักก็ใส่มา ปกติเขาจะใส่มาใน Adobe Camera Raw ก่อนนะครับ โอ้เป็นไง หายเกลี้ยงเลย ดูดิ นะ แล้วก็ลดเพิ่มได้นะครับ จะเอาเฉพาะเงาสะท้อนบนกระจกก็ได้ หรือว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็ไปปรับเพิ่มเติมอะไรอีกทีหนึ่งอย่างเช่นพอได้แล้ว เราจะไปปรับแสงปรับอะไรเนี่ยนะครับ ก็สวยใสเลย เนี่ยดีมากนะครับ จากที่อันนี้คือมีเงาสะท้อน อันนี้ไม่มีเงาสะท้อน ลองใช้งานดูครับ มีประโยชน์มาก